จ้า ผานกเค้าบ้านเฮา สวัสดีจ้าพี่น้อง มาอัปเดตบอนที่ว่าตัดเมื่อวานนี้เด้อจ้า นี่จ้าพี่น้อง ไปเจอบอนต้นใหญ่เนาะจ้ะพี่น้อง แล้วมันก็ได้หลาย แล้วไปเอามาสองรอบเนาะ กลับมาจนมืดค่ำเนาะพี่น้อง แบบว่าถ้าเฮาเห็นแล้วเฮาถางป่าลงไปแล้ว ถ้าเฮาบ่เอาให้เบิดจั่งซี้ คนนั่นเพิ่นเลี้ยงหมูเลี้ยงอิหยังก็หลายเด้อจ้ะ เดี๋ยวเพิ่นก็สิไปเอาก่อนเนาะ ไปเอาฮอยเก่าเฮา เพราะว่าเฮาถางป่าลงไปแล้วจั่งซี้แหมจ้ะ เฮาก็เลยเอาให้เบิดในมื้อเดียวเลย แต่ว่าแม่นเอามาหลายปานใดก็บ่เป็นหยังเด้อจ้ะพี่น้อง เฮาก็สิเอามาซอยไว้เป็นท่อนๆๆไว้จั่งซี้ แล้วเฮาก็สิต้มมื้อละสองกระสอบเนาะ แล้วที่ได้มาทั้งเบิดมันประมาณ 11 กระสอบพี่น้อง มันสิได้อยู่ประมาณ 6 มื้อเนาะ 5 มื้อนี่ล่ะ เพราะว่าเฮาสิขึ้นไปเอาหน่อไม้เนาะจ้า เฮาก็ต้องตุนของกินไว้ให้หมูเนาะ เพราะว่าต้มเทื่อนึงมันก็แป๊บเดียวมันก็เบิดจั่งซี้แหมจ้ะ เดี๋ยวถ้ามันเบิดเนี่ย เฮาก็ต้องไปหา แล้วเฮาสิบ่ได้ขึ้นไปเอาหน่อไม้ เพราะว่าหน่อไม้ก็อาจสิเป็นเดือนนี้ เดือนนี้เด้อจ้ะ แล้วก็สิทยอยเบิดแล้วเนาะ เพราะว่ามันเริ่มสิเบิดหน้ามันแล้วจ้ะ เพราะว่าฝนมาหล้าเนาะ ก็ต้มจนเต็มถังแล้วจ้ะพี่น้อง เนี่ย ก็สิได้อยู่ประมาณ 13 14 กระสอบพู้นล่ะ แต่ว่าหากเฮาเอาต้มให้เต็มพิกัดไปเลย แล้วก็อันนี้ก็ตักให้เพิ่นตอนเช้าไปแล้วเนาะ อันนี้ก็สิเอาจ่งไว้ตอนแลง <coughs> ต้มเทื่อนึงก็สิได้เช้าแลงพี่น้อง ก็ให้เพิ่นกินเต็มที่ไปเลย แล้วก็ใส่ฮำให้เพิ่นจักหน่อย เพราะว่าช่วงนี้ฮำหาบ่ได้เนาะจ้ะ แต่ว่าโทรไปแล้วล่ะ เพิ่นว่ามีอยู่ มื้อแลงเดี๋ยวสิไปเอาฮำเนาะจ้ะ ได้หลายคักจ้ะพี่น้อง ซอยอยู่จนฮอดตี 1 ตี 2 เนาะจ้ะ ก็ต้องยอมเมื่อยเนาะ เพราะว่าเฮาแบบว่าหน้าหน่อไม้ เฮาต้องฟ้าวขึ้นไปเอาหน่อไม้แหมจ้ะพี่น้อง จ้า คลิปนี้ผานกเค้าบ้านเฮาก็สิฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ก่อนนะจ้า ถ้าถูกใจจั่งใดก็ขอกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผานกเค้าบ้านเฮาแหน่เด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ จ้า สวัสดีจ้า